คนต่อไปนะคะ ปลาบปลื้มค่ะ
รู้สึกว่าเครื่องแกงรอบนี้หนูมันแบบค่อนข้างที่จะหอมรู้สึกว่ารสชาติมันดีมากอะแต่ว่ามันพลาดตรงกระทงจริงๆ
ทำไมถึงทำไม่ครบคะ
หนูใช้เวลากับการกัดใบตองไปนานมากเลยค่ะ แล้วพอหนูทำไปเรื่อยๆมันแตกค่ะ หนูทำได้2อันจริงๆค่ะเชฟ
เพราะหนูพยายามขึ้นรูปใบตองสด
ค่ะ
ใบตองที่จะใช้เขาต้องไปลากผ่านไฟหรือตากแดดก่อนค่ะ ไม่งั้นมันจะกรอบยังไงก็เย็บไม่ได้
มันยังไม่สุก
ดม ยังไม่ค่อยสุกดี ปลาปลื้มคะ เราไม่สามารถชิมได้ มันไม่สุกรวมถึงเนื้อปลาข้างในด้วยค่ะ
รู้แล้วนะผมว่า
ไม่สุกกรรมการชิมไม่ได้เกณฑ์การตัดสิน3อย่างมันก็วัดไม่ได้
รู้ตัวแล้วคือเหมือนต้องทำใจแล้วแหละ
และ2คนต่อไปนี้ทำออกมาได้แย่ที่สุด ปลาบปลื้ม และคิว ออกมาด้านหน้าครับ
ได้ย้อย ไม่ชอบการลงปากเหวครั้งแรกเราพยายามเต็มที่แล้วจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะรู้เตรียมตัวมาน้อยมากจริงๆในครั้งนี้
คิว ใบยอของคุณยังไม่สุกดีมีความเหม็นเขียวเครื่องแกงของคุณหยาบ เราหวังว่าคุณน่าจะตั้งใจกับการแข่งขันมากกว่านี้ และกลับไปศึกษามากกว่านี้ถ้าคุณไม่ศึกษา คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ส่วนปลาบปลื้ม เรามองเห็นความตั้งใจของปลาบปลื้มครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ห่อหมกของคุณทั้งปลาและส่วนประกอบอื่นๆดิบ ขอแสดงความเสียใจกับปลาบปลื้มด้วยครับ คุณต้องกลับบ้านในวันนี้ครับ
ปลาบปลื้มครับ เรารู้ว่าคุณเนี่ยทุ่มเทพยายามเป็นอย่างมาก แต่การแข่งขันก็คือการแข่งขัน เชิญถอดผ้ากันเปื้อนแล้วนำไปวางที่ station ครับ
โทษตัวเองค่ะที่แบบเราลืมแบบสิ่งที่มันเบสิกแบบนี้ได้ยังไงทั้งที่ใบตองเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทย
ยิ้ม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 
เสียใจมากแล้วก็เสียดายด้วยแต่ว่าครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้มาลองทำอะไรแบบนี้เป็นประสบการณ์ที่แบบสุดยอดมาก ถึงความฝันของหนูจะไม่สำเร็จใน MasterChef อะค่ะแต่ว่าหนูก็ยังมีแรงบันดาลใจในการทำอาหารต่อยิ่งทำอาหารไทยรู้สึกว่ารู้แล้วว่าเราชอบอาหารไทยมากแค่ไหนต่อไปหนูก็จะไม่ล้มเลิกแน่นอนหนูจะไปต่อยอดให้มันดีที่สุด
Haley Konya, H group.